รับซื้อเหรียญเทรดดอลลาร์ราคา 10,000 บาท จะเป็นแบบไหนเรามาชมใน EP นี้พร้อมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ EP นี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับเนี่ยที่เห็นอยู่ด้านหน้าของ FC นะครับนี่เป็นด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้านะครับจะเป็น เหรียญลักษณะที่บางคนอาจจะเรียกว่าคนหิ้วล้อนะครับเนี่ยหิ้วล้อ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าคนถือหอกนะครับ เหรียญเทรดดอลลาร์เนี่ยเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับเจอเยอะหรือว่าเจอบ่อยใน 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับปัตตานีนารายะลาสงขลา หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็มีเยอะนะครับเช่นพัทลุงตรังสุราษฎร์อะไรประมาณนี้นะฮะหรือจังหวัดอื่นๆที่ผมไม่ได้กล่าวนะครับหรือกรุงเทพก็อาจจะมี บางที ญาติพี่น้องสมัยก่อนนู่นปู่ย่าตายายเราเนี่ย เคยมา ทำการค้าขายเมื่อ100 ปีที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ยอายุ100 ปีนะครับเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้ทำการมาค้าขายในแถบทะเลชายฝั่งทะเลอย่างนี้เขาก็ พากลับไปนะฮะ ซึ่ง ปกติรุ่นนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่ เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทที่เราเจอบ่อยนะครับสภาพ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับหรือถ้าสภาพผิวสวยๆนะครับไม่ผ่านใช้งานวิ้งวิ้งผิวสวยๆไม่ขัดไม่ล้างไม่มีรอยนะครับรับซื้ออยู่ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับหรือว่าเหรียญที่อยู่ในตลับเกรดแบบนี้นะฮะ รับไปเลยครับ 10,000 บาทนะครับ ขออธิบายนิดนึงนะครับเหรียญในตลับเกรดเนี่ย ความหมายก็คือว่าเจ้าของเหรียญได้เหรียญมาก็ ไปส่ง เกรดไปยังบริษัทซึ่งอยู่ในต่างประเทศนะครับปกติบริษัทที่ออกเกรดเนี่ยที่ เห็นบ่อยก็คือมีอยู่2บริษัทก็คือบริษัท PCG และบริษัท NGC แบบนี้นะฮะ คือเมื่อส่งไปให้เขาแล้วเนี่ยเขาก็ คณะกรรมการก็พิจารณาสภาพผิวของเหรียญแต่ว่าสภาพของเหรียญเนี่ยว่าจะให้เกรดเท่าไหร่อย่างเช่นเหรียญนี้เนี่ยจะได้ MS61 นะฮะบางทีก็ MS60 62 63 64 65 ก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่บริษัทเขาจะให้เกรดมานะครับ ถ้าอยู่ในตลับเกรดแบบนี้เนี่ยเอาไปเลยครับ 10,000 บาทนะครับ แล้วก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับเหรียญเนี่ยถ้าได้มาก็ขายแบบนั้นเลยนะฮะเนี่ย วิ่งมือแบบนี้นะฮะ สภาพผิวสวยๆแบบนี้ อย่าไปขัดอย่าไปล้างนะครับถ้าเราไปขัดไปล้างเนี่ย ราคาอาจจะตกได้นะครับแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับทำให้ราคาตกเลยนะครับ ถ้าดำๆนะเนี่ยดำๆแบบนี้ก็ดีนะฮะอย่าไปขัดอย่าไปล้างนะครับ บางคนเนี่ยหวังดีนะครับไม่รู้นะฮะรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยเห็นดำๆก็ช่วยไปขัดไปล้าง ขัดมาสักขาวเลยนะฮะทำให้ราคาตกเลยนะครับอันนี้ย้ำนะครับห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ปล่อยไว้เดิมๆเลยฮะ สรุปนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเหรียญเทรดดอลลาร์ถ้าเจอเหรียญสภาพทั่วๆไปแบบนี้นะฮะ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ถ้าสภาพ ไม่ผ่านใช้งานไม่มีรอยไม่ขัดไม่ล้างสภาพผิวเดิมๆนะฮะ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับหรือว่าอยู่ในตลับเกรดแบบนี้นะฮะ เอาไปเลยครับ 10,000 บาทนะครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ Edward นะครับ Edward เนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100ถึง200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่8นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท 3 รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลข123จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ